สวัสดีครับกับช่องปิน้นปันเกษตรครับนี่แค่ว่า,าบึงสวนเอ่แปลงปลูกทางตะวันครับปลูกทางหลังล่านจอดรถปลูกไปผู้เง้าวสุขุนครับอันนี้ก็อายุปลูกยี่เอ่ยสามสิบกั้มือแล้วครับกำลังทย่อยใส่ปุ๋ยปนดิน เดี๋ยวสิหามือหาเวลา่างอยู่ใส่เวลา่างลังดึกงั่นมาลุกหนาออ้าอกออลังงาม๋ลอมออออ๋อองออ๋ออยออ๋อออ่ออ๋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 เอออ๋ออ๋ออออ๋ออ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 ปออออ๋ออ๋ออ๋อ้ออออ๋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 อน๋ออ๋ออ๋อเป็นองไอ๋ออ๋ององ๋ออ๋ออ๋ออออนนกนกอ ตายถิมกันหลาครับอันนี้ก็ล่องเบิง้งเดี๋ยวใส่เบิ้งทั้งนี้ครับอย่างหลายครับเต็มเลยกําลัางงามเลยครับเดี๋ยวยังได้ล่องถ่ายเบิ้งติดตามเบิ้งผลงานด้วยครับเด้อแล้กกกวก็ฝากไว้บบน,นั่ว่าการปลูกดอกทานตะวันรอบนี้นี่มันสิมีหน่วยเอ้ยมันสิออกดอกออก,อ,กอยังไงคือจังเขาวาบ่เพราะว่ะนี่ผมก็ล่องสั่ง สื่อมาจากราษดาครับล่องเบิ้งเขาบอกว่าดอกเงียเ,เง่โทรไมบรรทัดพ่นะ่ะจักแมนบุบุล่องเบิ้งแต่เบิ้งเป็นน้ำกันครับเดี๋ยวผมสะอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆครับวันนี้ก็เคลื่อนเป็นพื้นทีหลังหมองเห็ุง่านครับข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถพอดีเห็นทางนี้มันห 6. 6กหกเลย่อร่องคุดแปลงเบิง้งแล้วก็ปลูก ของปูเบิงครับผลการปลูกก็เป็นทีนะพอใจอยู่ครับยี่สิบมือ,อเริ่มก็ต้องขอภัยน้อเพราะว่าที่แรกเองผมก็ข่ได้อันลงให้เบิงนาะตสั้งแต่มือเริ่มหยอดมเมล็ดหยอนยังเนาะผมก็ลืมได้ป้ได้บันทึกภาไ้เอามากิดพอกเลยได้บันทึกไว้ก่อนฮะป้ได้เป็นแนวทางใหู้้ใได้อยากปลูกก็ได่มาปลูกน้ำนะครับเพราะว่านี่เป็นการปลูกทันานสะนหนาฝนก็ สองครังสิดูแลอย่างยู่จักหน่อยอยู่แบบวก็ในการปลูกของผมนี่เป็นการทดล่องคือพุ่นดินขึ้นเห็นมันสูงสงเปลือซอยเห็นการระบายน้ำเนี่ยมันดีขึ้นเวลาฝน,นตกมากมันก็สิได้บร่าราน้ำค้งบอ่อันนี้ผมกวัชพืชก,กันได้ครับว่าผู้อื่นนี่เขาเสดวิธีการแบบเดียวกันกับผมบะว่าแต่นี่มันดีอยู่อย่างหนึง่งคือดินขอมนี่มันเป็นดินทรายครับเอ่อปัญหาน้ำค้ังกับบ่ค่อยปันไดนเนาะมันเป็นเศษด,ดินไอ้ดินทรายที่เหลือจาก เอเขาเห็ดพื้นปูนเนี่ล้าจนจอดรถเดี๋ยวกันอีกจัหน่อ้เดี๋ยวจะอ,อัปเดตเห้เบิง้งนะครับดูว่าต้นม้สีไงินแต่ดอกม้สีไงบ่ยังได้ก็ฝากกดฝากติดตามกันได้ครับดอครับครับช่องปินปันเกษตรครับต้นร่งองเห็ดเกษตรเบิง้งเกษตรหลังเวลาเหลิกงรับครับขอบคุณหลายๆครับ